อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกัน และกัน
เฮ้ยเหมือนเมื่อวานได้ดูละครช่องเจ็ดเปล่า
ไม่ได้ดูเมื่อวานเขานั่งแค่เล่นเพลย์ทูนู่น4 ทุ่ม
โอ้ แล้วกินอาหารของอาจารย์ที่ปีเตอร์อะ
หน้าตาอย่างเขาเหรอโอ้ยไม่มีผู้ดีพอต้องถามไอ้ผิงไอ้ผิงผู้ดีอ้าว
อุ้ยนี่ไงผิงผิงมาดูนี่เข้าใจเปล่าเขาเรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อ๋อเรื่องนี้เหรอเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ
เออ นี่มาดูเรื่องนี้เขาก็เรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกันเนี่ยสมองอ่ะรู้เรื่องปะ อาจารย์บอกว่า
ไอเนี่ยมันใช้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออสีเขียว
ทำไมคุณผิดตา นี่อันนี้มีเด็ก นะ อาหารไม่ใช่
อุ๊ย อะไร
ไม่มีอะไรหรอก ไปต่อดีกว่านี่ไง
ผิงมาสอนต่อ
นี่เห็นไหมมันคืออะไรเนี่ย อะไรอ่ะยังไม่เห็นเลย
เขาแค่เอาปิดตาไว้เขาไม่ได้เอาออก
อุ้ยเย็นแล้วอ่ะไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยวสยามกัน
ต้องกลับบ้านไปช่วยแม่ทำงานอ่ะ ไม่เป็นไรเราไปสองคนก็ได้ปะ
เออ กลับกันเถอะ
ไปก่อนนะ
ผิงกลับบ้านยัง ไปเถอะ ผิงงั้นเขากลับก่อนนะ
บาย
ผิง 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 ผิง
แล้วไม่บอกเยอะเพราะว่าไปเรียกเมื่อไหร่ก็เก็บ
เป็นไรวะ
เจ็บอยู่วะมึงมาตบหัวกูทำไมเนี่ย
ช่วงนี้เป็นไรเนี่ยทำหน้าตาเซ็งๆเหมือนเบื่อโลกเลยนะ
แม่งก็ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีเงินเลย
ก็แกเอาเงินมาซื้ออย่างเงี้ยกินแล้วแกจะมีเงินไง
เสือกอะไรของกูกูชอบของกู
ก็หวังดีไม่อยากให้เพื่อนจน
เก็บความหวังดีของกูไว้เถอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่ไงกูเจอเงินแล้วกูรู้แล้วว่ากูจะทำยังไงถึงจะได้มีเงิน
ทำยังไงหรอ
กูจะเก็บเงินทุกวันทุกวันใครทำเงินตกกูก็เก็บ
แล้ววันหนึ่งแกจะได้เงินสักเท่าไหร่
อย่างน้อยวันหนึ่งก็2 บาท 3 บาทก็ยังดี
ตามใจแกละกัน
เออ
แล้วแกจะกลับบ้านยังเนี่ยเย็นแล้วนะ
เออเดี๋ยวกูกลับแล้วไปเจอกัน โชคดีทุกคน
แล้วว่าไป เอ็มกลับบ้านเลยนะเราก็กลับบ้านกันเถอะ ปะ
ใช่ เลี้ยงพิซซ่านะ กูเจอเงินอีกแล้วเห็นไหมล่ะ
ไหน อุ้ยแกดีว่ะแกเก็บเงินได้ตลอดเลยอ่ะ
เออก็กูบอกพวกมึงแล้วว่ากูจะเก็บเงินทุกวัน
เออ เย็นแล้วกลับบ้านกันไปไป
เออ
นี่ได้บาทแน่ โคตรร้อนเลยวันนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไม่เป็นหวังไม่ทำละ นอนดีกว่า เฮ้ย ใครดึงผ้ากูวะ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ
เฮ้ยเมื่อคืนน่ะได้ดูหนังเปล่า เรื่องอะไรอ่ะไม่บอกทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ แนวไหนหรอ
มันอะเป็นรายการหนังผี
หรอ
น่ากลัวมากเลยอ่ะเอ๊ะที่ไหน
กลัวไหมอ่ะ
อ๋อก็ใจอยู่ในแค่นี้เลย
เออเป็นไรปะเนี่ยหมวย
ยังไม่จบเลยมันเป็นหนังผีใช่ไหมมันก็เล่าเรื่องกับว่าคนที่ไปเก็บเงินฝากของคนอื่นมาแล้วโดน
เฮ้ยหมวยพูดอะไรอ่ะเรื่องเงินฝากของเงินฝากผีมันไม่ดีนะเว้ย
อ้าว เออใช่ เอ้าฉันผิดใช่ไหมเนี่ยก็พวกแกบอกให้เขาเล่าให้ฟังไม่ใช่หรอ
ให้เอาไปเลยกูไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะไม่ขอนะ
เออมึงเอาไปเถอะ
เฮ้ยขอบคุณ
เฮ้ยเอ็งเป็นไรหรอ
ไม่รู้อ่ะสิมันขี้งกจะตายทำไมมาให้เงินแกเนี่ย เออ
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วอิม
เฮ้ยเที่ยงแล้วว่ากลับบ้านกันเถอะเออไปบ้านกันบ้านกัน
เออเออ
เฮ้ยเขาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะงั้นพวกเขากลับบ้านก่อนนะ เนี่ยใช่อย่างนั้นเราก็ได้กันบาทนึง อุ้ยน้ำด้วย
ฮัลโหลแม่เหรอคะค่ะหนูเพิ่งออกจากห้องน้ำค่ะค่ะอยู่โรงเรียนจะรีบกลับค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ย อะไรอ่ะเอาเงินฉันคืนมา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้จะพูดไปการบ้านก็ยากเหมือนกันเนาะว่าไหม
ยากมากเลยอะทำไม่เป็นด้วยอ่ะ
ยากมากเลยอะอะไร ลืมการบ้าน อ้าวทำไงอ่ะ ไปข้างบนน่ะไม่เอาสิ ไปด้วยกันได้ปะมีธุระจริงๆเฮ้ยเขาก็มีธุระอ๋อ แกกลับบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาไปเอาเองบ๊ายบาย อีมเป็นไรเปล่าไม่หล่นอ่ะเฮ้ยไม่เอาแกเอาไม่เถอะอีมระวัง เอาไม่ช่วย ช่วย ไม่เป็นไรสวย โอ๊ยอีกก็ไม่เอาเงินไปวันนี้แต่เรื่องสวยเลย หมวยแม่แกให้มาตามอ่ะหมวยแม่แกเหรออยู่ที่นั่งเรียนนะหมวย หมวยแกเป็นไรหรือเปล่าแม่แกให้มาตาม
เฮ้ยช่วง อะไรวะ
เจ็บดีวะ
เฮ้ยช่วงนี้มึงเป็นไรเนี่ยทำหน้าตาเซ็งๆเหมือนเบื่อโลกเลย
แม่งก็ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีตังค์เลย
มึงก็อยากมีเงินนะมึงก็เก็บเงินที่พ่อให้มาเด้
แล้วจะทำ
เออใช่ ไปบอกให้ลุงหนิเรื่องอะไร
ช่อง 7
ไม่ใช่
ช่องอะไรก่อนดี
ช่อง29
โอ้
ไม่ดูใช่ไหมเล่าให้ฟัง อ้าวทำไมแตมไปไหนอ่ะ
ไอเอ็ม
หนังอ่ะมันจะเป็นว่าเป็นรายการผี บอกว่าคนที่ไปเก็บเงินปากผีมาโดนผีหลอก
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยใช่ พูดอะไร
เฮ้ยใครดึงผ้าวะ เอาใหม่
ไม่บอกป้าช่องอะไรเนี่ยอ้าวแอมเดินไปไหนโต๊ะอยู่นี่ตาบอดเหรอ เป็นไรวะ พูดไม่จบเลยเมื่อคืนน่ะหนังผีมันพูดเกี่ยวกับคนที่ไปเก็บเงินปากผีมา
เฮ้ยกูยังไม่ทันพูด
วันนี้ทำไมเหม่อลอยจัง อะไร เฮ้ยทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ อินเป็นอะไร หมวย ไอ้หมวยแม่ให้มาตามเลยดูเสียงคุณ